ใช่นะนิมิตเสียงนี่สำคัญนะ ตัวนิมิตเสียงตัวพาตัวพาให้คนหลงตัวพาให้คนเป็นบ้าตัวนิมิตเสียงนะ
ค่ะ
มันร้ายกว่านิมิตภาพ นิมิตเสียง สำคัญเลยนิมิตเสียงนี่ถ้าได้ยินเนี่ยอะไรอย่าไปเชื่อนะ อะไรก็แล้วแต่จะบอกว่าดีก็แล้วแต่นะ จะบอกว่าเราเป็นคนดีเลิศอย่างเงี้ยก็แล้วอย่าไปเชื่อมัน
เอาเหมือนหนูตั้งคำถามว่า ทำไมต้องมีตัวตนตัวตนเกิดมาทำไมเนี่ย
อืม
มันมีขึ้นมาได้ไงคะทีนี้แล้วก็มีเสียงเหมือนคนเดินลากกิ่งไม้ค่ะ
อืม
ทีนี้เราก็ปรุงไปแล้วว่าคนเดินลากกิ่งไม้เป็นไปไม่ได้ค่ำค่ำมืดดึกดื่นขนาดนี้จะมีคนนั่นไงตัวตนมันเกิดแล้วไงแล้วจิตมันก็ทำงานมันเริ่มกลัวค่ะนี่แหละตัวตนมันเกิดขึ้นก็หนูว่ามันสอนเราแล้วค่ะ
ไม่ไม่เอานะเรื่องนั้นเราเราตัดทิ้งนะมีอย่างเดียวถ้าอย่างนั้นมีอย่างเดียวคือตัดเข้าลมอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นเป็นการปรุงแต่งทั้งของจิตทั้งนั้น
อืมค่ะ
อาจจะเป็นนิมิตเสียงนิมิตภาพมันรวมกันเข้ามา
ค่ะ
จริงๆพวกนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่า ธรรมที่มันผุดขึ้นเนี่ย ผุดขึ้นจริงๆอย่างนิมิตที่เป็นธรรมจริงๆมันไม่ใช่อยู่ลึก
ค่ะ
จิตต้อง ต้องรู้อยู่ทุกขณะจิตนะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเห็น เห็นที่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมระดับ นั่นคือท่านมี เขาเรียกว่าอะไรสมาธินี่เป็นออโต้นะ
ค่ะ
อย่างอาจารย์ตะวันอย่างหลวงตาอย่างเงี้ย อาจารย์ฉายเงี้ยที่ว่าเห็นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยนั่นคือสมาธิท่านเป็นออโต้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าขาดขาดเกินระดับไม่หายไม่ใช่นะ คือรู้อยู่ทุกขณะจิตรู้อยู่ทุกขณะจิตนะ ถึงจะถึงจะบอกได้ว่าภาพที่เห็นนั่นคือธรรมะที่ออกมาสอนท่านเนี่ยอย่างท่านบอกโอ้มีความรู้เกิดขึ้นอย่างอาจารย์ตอนท่านพูดใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละเพราะว่านั่นคือสมาธิที่ท่านตั้งมั่นแล้ว อย่างของเราล่ะ
อ๋อยังเป็นการปรุงแต่งอยู่ใช่ไหมคะ
อืมนั่นคือการปรุงแต่งอยู่นะมันคนละอย่างกันนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะบางที อย่างอย่างอย่างพวกเราเนี่ยบางที สมาธิมันยังไม่ดีพอ
ค่ะ
ตั้งในแป๊บเดียวพอเราคิดเป็นสมาธิเป็นสมาธิอยู่ ชั่วแป๊บเดียว
ค่ะ
ที่เหลือเป็นความคิดปรุงแต่งเข้ามา มันต่างกันอยู่นะ
ค่ะ
อย่าไปเชื่อมันนะในมิตเสียง
ค่ะ
ลองตัดเข้ามาที่ฐานลองตัดเข้ามาที่ฐานลองตัดเข้ามาที่ฐานดูลองถามตัวเองดูว่า เราเนี่ยกำหนดอะไรตอนนี้
พุทโธค่ะ
เรายังสามารถพุทโธได้ทั้งวันไหม
ไม่ค่ะ
จริงอ่ะตอนที่ครูบาทำอ่ะครูบาพุทโธได้ทั้งวันนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่วันเดียว ขนาดพุทโธได้ทั้งอาทิตย์ทั้งเกือบเดือนน่ะ ครูบายังยังสึกเลยครั้งแรก
ค่ะ
ขนาดบริกรรมพุทโธพุทโธได้ไม่เคยขาด ไม่เคยขาดเกือบเดือนนะ
ค่ะ
แต่ยังสึกอยู่ ครั้งแรกนะ ก็ประมาณนี้แหละการทำสมาธินะ ก็คือ เราอย่าเพิ่งเชื่อนะอันที่ว่ามันบอกอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเราคิดมีการคิดปรุงแต่งขึ้นมา
อ๋อ
ให้เรากลับเข้ามาคำบริกรรมนะ